ใช่แล้วครับ มาทำความรู้จักกับ อัลตราซาวด์ บรา ชุดชั้นในพิเศษที่จะช่วยตรวจหามะเร็งเต้านมได้เร็วขึ้น มาดูกัน จะว่าไปแล้วก็คงจะเป็นเรื่องดีนะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับว่า หากพวกเธอนั้นสามารถสวมใส่อุปกรณ์ที่สามารถตรวจอัลตราซาวด์เต้านมเพียงแค่วางอุปกรณ์นั้นบนบราหรือเสื้อชั้นใน เมื่อไม่นานมานี้ครับ ดร.จานันนักวิทยาศาสตร์ชาวตุรกีและคณะทำงาน Media Lab ของสถาบัน MIT ได้ร่วมพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเป็นเกียรติแก่ป้าของเธอที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม อุปกรณ์ดังกล่าวนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยที่เสี่ยงสูงมากนั้นสามารถติดตามอาการได้บ่อยครั้งมากขึ้นในช่วงระหว่างการตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยวิธีแบบแมมโมแกรม มาดูที่ช่องรูปรังผึ้ง 6 ช่องของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบแผ่นแปะไว้เพื่อติดตั้งกล้องฉายคลื่นอัลตราซาวด์ขนาดกระทัดรัด ซึ่งสามารถปรับตำแหน่งได้ ช่วยให้สามารถตรวจหาสิ่งผิดปกติภายในทรวงอกได้รอบด้าน ที่สำคัญเครื่องนี้ใช้งานได้โดยไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะจากเจลสำหรับอัลตราซาวด์อีกด้วยดร.ดาเตริเวิร์นบอกว่าเครื่องนี้นั้นสามารถตรวจพบซีสต์ขนาดเล็กได้ถึงเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.3 เซนติเมตร ซึ่งจะเป็นขนาดของเนื้องอกระยะเริ่มต้น และค่อนข้างแม่นยำในการค้นหาความผิดปกตินั่นเอง
อืม